แ้วรู้สึกผิดเกียรติแล้วก็ขออนุญาตนำท่านประธานกับประธานสมาชิกสภาแห่งชาติเพื่อคืนมีคําเห็นสีแจงคำถามเจจีมของคณะผิ้สอบก็คือสมาชิกสภาแห่งชาติคนจริงเนื้อในนะของคําคำถามเจจีมนี่ตอนที่นะก้อนของประสุมมันเป็นกระส่งให้ข้อเดียวเนาะแต่พลังที่นะพวกเขาได้ปรึกษาหารือกันสองสามมือวันนี้เกิด คือมีตต่มสองสามข้อถึงกใส่รคาใเจ้าขออนุญ,ญาตสังเขปที่สุดเพราะเวลาก็จจำกัดข้อที่หนึ่งนี้เนาะข้อที่หนึ่งนี้เป็นเกี่ยวกับอันน่ะเพื่อให้เสาหนุ่มมีอาชีมีวิธีการทำนี่พวกห่อนะซีนอะไรเนาะตัวนี้เป็นคำถามของสมาชิกสภางชาตรของห้องนี้ ความจริงแล้วจุดน,น,น,นี้นี่นที่ข้าพเจ้าอยากบอกแต่ว่าเห็นว่ามันน่ะมันสัญญาพผดอะนะสำหรับการฝึกวิชาชีพแก่พลเมืองนี่มันมีอ่ะนะควยพิศพของหลายภาคส่วนบวาจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงกสิกรรมกระทรวงต่างๆองค์การต่างๆก็ได้มีสถาบันมีการฝึกอบรมขึ้นกันสุดั้นยแล้วข้าพเจ้าจะขคลงเลกเตนเบียกพัฒนาซึ่อง,งานที่เป็นควยพิศพของกระทรวงให้งานของเขาอนนี้น การพัฒนาซุมชนห้งานได้ปฏิบัติตามแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แห่งชาติอดปี2 0 0 5การพัฒนาซุมชนห้งานของกระทรวงแงงานสวัสดิการสังคมนี่ก็ยิงใส่แผนของกระทรวงแหงงานสวัสดิการสังคมในปี2 0 2 1 2 5 2 0 0 9เพแยนยุทธศาสตร์สาวนุ่มเยาวชน2ด3 0และก็เล่งแซนเล่งแซนการยกระดับสีมือแก้กำลังแหงงานให้มีขีดความสามารถในการ เหตุเวียกสูงขึ้นเพื่อรองรับในแก่การเปลี่ยนแปลงทางด้านวิธีการเทคนิคเทคนิคคเทโนโลยีที่นํำใสเข้าในการเหตุเวียกในแต่ละรนยะเป้าหมายของการพัฒนาซิ่งใมงานรวมมีผู้ที่มีอาชิบแล้วมีเวียเกเห็นกานทำแล้วหรือผู้ที่มีประสบการณ์ในการเหตุเวียกประกอบอาชีพใดหนึ่งแต่ยังบ่มีแต่ยังบ่มีวุท <c oughs> ิอาชิบ ยังบรได้รัการทดสอบและยังยืนระดับสิมแนืงงานระยะผ่านมากระทรวงแหงงานสวัสดิการสังคมกระดิเหตุนาทีดวควคมใัจใส่โดยการแนะนําอาศีพให้แก่กลุ่มสาวนุ่มเพื่อควมพัมหูเข้าใจสร้างแห่งจูงใจให้แก่กําลังแห่งงานนุ่มได้สนใจในการฝึกซิมแห่งงานให้มีวีสาศีพ,พร้อมนั่นกดดึงดูด การมีส่วนห่วมของทุกภาคส่วนโดยเฉพาะ men ภาคธุรกิจก็คือสภาการข่าและอุตสาหกรรมหฮกซาร์ดเลาเพื่อให้เอาใจใส่ในการยกระดับสิมือแห่งงานขององคแห่งงานรวมทั้งการตรวจสอบออกไปยั่งยืนระดับสีมือและผลตอบแทนตามระดับสมือดังกล่าวซึ่งปัจจุบันเห็นว่าภาคธุรกิจได้มีการหัวมืออย่างดีและกำลังมีส่วนห่วมในการสร้างกฎหมายโดยการพัฒนาสิมือให้สำเร็จเพื่อเป็นบทอีกในการจะตั้งปฏิบัติ นอกจากนี้ยังยางแย่งการสนับสนุนทางด้านงบประมาณพิชาการจากองค์การจะตั้งสกลเพื่อนําใส่เข้าในวิงานพัฒนาสิ่งมีชีวิงานการกําหนดมาตรฐานสิ่งมีชีหิงานในสาขาอาชีพที่ตลาดให้ง,งานมีความต้องการปัจจุบันและอนาคตซึ่งหอดปัจจุบันสามารถสร้างได้แล้วอันมี37มสสาขาสร้างและสร้างหลักสูตรเพื่อยกระดับสิ่งมีชีวิงานได้39เกหลักสูตร สำหรับปี2 0 2พอมพอเดินสิบเอ็ดนี้สถาบ,บันพัฒนาสิมีให้งานทางรัฐและเอกชนในระบบรดาหุ่นวยให้งานต่างประเทศสามารถพัฒน,นาสิมือห้งานพวกให้งานด้สิบเอ็ดพันกว่าคนส่วนหลายเป็นผู้ที่มีเบียเฮดอยู่มีเบียเฮดอยู่แล้วอยู่ในหุ่นวยให้งานเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระและจำนวนหนึ่งเหมนยังบ่ทันมีเบียเฮดก็ได้รับการยกระดับส,ส,สิมือเพื่อเพิ่มโอกาสส่งเสริงานทำ ห,หลายขึ้นต่อไปข้อต่อไปนี่เป็นอัไหเกี่ยวกับวิธีการและมาตร,าตรการแก้ไขสภาพแห้งานร่ารไรไปตั้งประเทศที่ผิดกฎหมายและและการคัดแค้นให้งานภายในประเทศตัวนี้นี่ทั้งอันาสมาิกสภาแห่งาของเขาก็ได้ตั้งขึ้นและอันนั้งทั้งเป็นคำถามก้อนของประชุมอีกตัวนี้เนาะท่านสันคาพระเจ้าขอสังรวมรายงานแค่น,นี้การ การส่งแห้งงานเราไปเหุ้เรื่อยู่ต่างประเทศเมนกันทางเรื่องหนึ่งที่นอกจากจะเปลี่ยนการเปิดอการให้แก่แห่งงานเราได้ฝึกทักษะส่งมือแห่งงานมีระเบียบวินัยเฮียนหูนำใส่เทคนิควิชาการที่ทันสมัยและยุคในทันสมัยในระบบเศรษฐกิจกสิกรรมในเวลาแห่งงานเรานีกลับคืนประเทศก็สามารถนำเอาบทเฮียนหรือทักษะแห่งงานมาปฏิบัติอยู่ตำแหน่งงานภายใน และสามารถนาเอาความหูด่างก่ามาประกอบอาชีพอิสระและกลายเป็นผู้ประกอบการในอนาคตมหาพปัจจุบันสามารถส่งแหงงานลาออกไปเห็ดุกิตาประเทศแบบถึกต้องตามกฎหมายได้ได้แล้วนี้มี134,000พันกว่าคนมีแหงงานไปผิดกฎหมายจำนวน200,000กว่าคนรวมเงินแหงงานที่ส่งกลับคืนประเทศทั้งหมดในแต่ละเดือนประมาณ38กว่าล้กัวานดอลลา,าร์สหรัฐว่าแต่ละเดือน อันนั้นแมนนาคือว่าเป็นนาข้อมูลพื้นฐานเนาะจะจะสันเหล่และข้อมูลอีกอันหนึ่งเลยแมนสาเหตุเป็นยังว่าห้งงานเราเอาไปตั้งประเทศนี้มันมีสามสี่ซาเตุพื้นฐานแค่น,นี้อันที่หนึ่งเลยแมนนาประเทศฮับประเทศฮับนะครับว่าประเทศที่เราส่งไปฮะเราพบพอกับปัญหาขาดแคลนแหงงานสูงมีความต้องการแหงงานตั้งประเทศเข้าไปทดแทนอันที่สองเลยแมนโอกาสการสร้างแรงฮับและการฝึกซีมเงินแหงงานสูง อันที่สามเลยแม็อยู่ต้นทางมาขในประเทศอันที่ส่งไปนี้ประเทศเท่านี้แม็มีระดรับต่ําเรืยมีข่าวของสิบสูงอันที่สี่ตำแหน่งว่างอยู่ในภายในประเทศยังบ่ทันรับประกันได้เรียกที่มีคุณค่าหรือเป็นธรรมอันที่ห้าเรนแห่งงานเหลามีความพร้อมและสามารถสวีดีแห่งการทำอยู่ต่างประเทศได้หลายึ้นอันนี้เรีนสาเหตุเป็นอย่างแห่งงานเหลามักไปต่างประเทศและอีกสาเหตุอันหนึ่งสําหรับอันอาการคัดแค้นแห่งงานอยู่ภายในประเทศนี้ การคัดแค้นแรงงานยุคพในประเทศนี่มันมีสองปัจจัยเป็นต้นตอหนะมีปัจจัยภายนอกและปัจจัยภายในปัจจัยภายนอกนี้ย้อนได้ครับผลกระทบจากสภาพการแพร่ระบาดธอ์โควิด -19 และการพันแเปของเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันซึ่งมีผลกระทบต่อสภาพการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของเราอย่างลีกเลี่ยงบ่งได้เฮตให้เกิดสภาพเงินเฟ้อส่งผลกระทบต่อทุกหน่วยการผลิตเฮตให้ต้นทุนการผลิตราคาสินค้าในท้องตลาดสูงขึ้น จึงทรงผลกระทบโดยกรต่อชีวิตการเป็นอยู่ของสาวพอให้งานนอกากงนั้นประเทศเพื่อนบ้านเข้าเจ้าก็มีสภาพขาดแคลนให้งานและพยายามสร้างนโยบายเพื่อดึงดูดเอาให้งานเราไปให้เรียกอยู่ประเทศดังเกา่าปัจจัยภายในเหมือนตำแหน่งงานภายในประเทศที่ต้องการจะที่ต้องการจำนวนนองหลายแต่บอสามารถตอบสนองได้ความต้องการคือจริงทางด้านการเลี้ยงชีบ ของแห่งงานเล่าเป็นต้นเงินเดือนสวัสดิการสำหรับตำแหน่งแหน่งงานที่มีเงินเดือนสูงม,มีเงินไขสูงคือในห่งานเล่าเฮานี่เข้ามาเถึงตำแหน่งดังกล่าวนั้นเนาะคือว่าเข้าถึงจะเข้าได้น้อยนอกจากนี้คนเล่าเฮายังมีขาดนิยมจากเพศากกปเทศดังกล่าวก้นต่างประเฮาเนามีส่ท้อต้องกับปัญหาดังกล่าวนี้เพื่อเฮาจะแก้ไขในต่อนหน้าน,นี้เพราะเฮาก็าเห็นว่ามีสิ่งท้าทายจำนวนหนึ่งขึ้นวันนี้ การที่มีลายผัก่วนหรือลายองค์การจะตั้งสวยกันฝึกวิชาิษีภิการพัฒนาชุมในุมแห่งงานเราแม่นเป็นอันดีแต่ในความเป็นจริงแล้วกับปัจจุบันนี้อยู่ยในประเทศลาาพองห้องนี้ก็มีการซ้ำซ้อนเป้าหมายเดียวกันต่มีลายผัก่วนขึ้นแผนซ้ำซ้อนาะบ่ว่าจะเป็นลายกระท่วงองค์การที่ว่าขึ้นแผนหรือเฉพาะเป็นน้ำใสงบประมาณรัฐนนี่มาเกี่ยมฝึกวิชาิีินี่มันก็ลายผัก่วนก็ขึ้นแผนในเป้าหมายเดียวกันที่เร้มีการซ้ำซ้อนอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ บ่บ่เหมาะสมและอันที่สองนี้รัฐบาลยังคาดกลไกลอน,นาคตกลไกลละระบบติดตามการเคลื่อนไหวของตลาดแหงงานอย่างมีประสิทธิภาพจึงมีความยุงย่งยากในการเก็บกข้อมูลของแหงงานที่มีเวรเฮ็ดหรือวางงานในแต่ล,และระยพื้ที่ของการสำรวจกำลังแหงงานต่้าผ่านการสำรวจผ่านการสำรวจที่เป็นทาง,ทางผ่านการสำรวจที่เป็นทางการแมน สิบปีต่อข้างเนาะในเขาว่าประเทศเฮามหอดปัจจุบันนี่เป็นสิบปีสิบปีใดจะค่อยมีการสำรวจและนอกจากนั้นก็มีการสำรวจตามการสนองขึ้นของต่างประเทศและซึ่งความจำเป็นทางด้านวิสการนี่แม่นพวกเฮาต้องการการสำรวจเรื่อยๆมีข้อมูลเรื่อยๆข้อมูลใหม่เรื่อยๆเพื่อจะวางแผนมันชัดเจนทันเนาะซึ่งต่างประเทศเพิ่นนี่เพิ่นมีอาจจะเป็นเดือนเป็นสามเดือนหรือเป็นหกเดือนเดือนเท่านั้นเนาะธงาคารหอเนี่ก็มีมีความยุ่งยากทางด้านันข้อมูลที่ ที่จะได้มาเปลี่ยนบออิงในการขึ้นเพนรัศ <c oughs> มีมาตรการเฉพาะนะมาตรการเฉพาะหน้าก็คือมาตรการในปัจจุบันนี้และเนาะ,ะเพื่อแก้ไขปัญหานคาดแค้ในให้งานก็คือการนานาการลังไงไปตามประเทศแบบรตรีตองนี่พรกะเขามีมาตรการจานวนหนึ่ทงที่มีจุดสุ่มขึ้นวนนี้อันที่หนึ่งในมนซึบโตประสานสมบู์กับ,บกี่ยวข้องทหงทำพักรัฐและเอกชนเพื่อเก็บกลับข้อมูลความต้องการ ให้างานละเอียดสัดเจนเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนจะให,ห้างานทําให้สดคล้องและเป็นข้อกับการสนองใความต้องการของภายในประเทศสองเป็ so, mm hmm. นจะได้สูส่เซ่ปรับปรุงและสร้างวามงข้มแข็งให้แก่ต่างการบริการจัดหางานจุดบริการจัดหางานในสกิดแขวงและนครหลวงเพียงแก่สี่วิสาหกิจบริการจัดหางานให้สมัครเห็กุการบริการยังมีประสิทธิภาพสืบโตพัฒนาระบบขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานและตำแหน่งว่างโดย ผ่านระบบข้อมูลข่าวสารตลราดแห่งงานแบบทันสมัยซึ่งอยู่ให้มีบุตรบันทึกการห่วมมือกับบรรดาหุ่นยนต์แห่งงานในการสนองแห่งงานตำแหน่งเข้าในตำแหน่งว่างส่งเสริมการส่งเสริมงานนัดพบแห่งงานโดยหูการจัดตาาดนัดแห่งงานตั้งบุตรรับสมัครแห่งงานและสมทบกับหุ่นยนต์แห่งงานล่งคนขวยแห่งงานอยู่บรรดาแข่งและเมืองเปาใหม่ สามหัวมือและเฮดเวียกกันยางไกซิทกับพักคธุรกิจเพื่อสร้างเงินไขและสภาเป็นลอมที่ดีในสถานที่เฮดเวียกเพื่อโดยเฉพาะแมนกาหนดค่ายงานที่เหมาะสมสวัสดิการและประกันสังคมที่ดีให้โอกาสแห่งงานได,าได้มีความเกาวหนาในหน้าทีเวียงงานที่ตัวทบผิดสอบหรือเฉพาะเมนการสร้างคมสร้างมาตรฐานสิ่งมอแห่งงานอย่างตามเต่ละตำแหน่งงาน เพื่อทดสอบออกไปย่างยืนระดับสิมือแห่งงานพร้อมทั้งให้ค่าตอบแทนตามแต้ะระดับสิมือแห่งงานนักเก่าและมีปัจจัยการอุรัชีวิตท,ที่มีความมั่นคงสูงขึ้นทั้งมนุมยนเพื่อดึงดูดและส่งเสริมแห่งงานเาหล่าเฮเบียกอยู่ภายในประเทศให้ใหลายขึ้น40ต่อสร้างโฆษณาซื้อโฆษณาเผยแพร่เกี่ยวกับคุมเสี่ยงของการไปเฮเบียกอยู่ตามบทเทศแบบผิดกฎหมายเพื่อเป็น อาปลุกจิตสานึกให้แหงานรามีความต้องการเฮดเวียกอยู่ภายในประเทศเพิ่มขึ้นโดยสมทบกับภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องทั่วสังคมมีการวางแผนและจะตั้งปฏิบัติสี่ซต่อประสานกับกระทรวงป้องกันประเทศกระทรวงป้องกันความสงบกระทรวงการต่้งประเทศและองค์การปกครองท้อทงถิ่นเพื่อเพิ่มทวีคยณใจใสปฏิบัติภารบุตบัตรหน้าที่ของตนอย่างตั้งนาการลังไหลเป็นเฮดเวียกตามประเทศแบบผิดกฎหมาย มาตรการตัวหน้าเนาะมาตรการและยะ่าวานี้สืบตสร้างและปรับปรุงนิติกรรมให้เป็นระบบครบสุดเอาใจใส่เผยแพร่และจะตั้งปฏิบัติบรรดานิติกรรมที่ติดพันให้มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะกฎหมายว่าด้วยการจัดางานที่ได้ประกาศใส่เหล่านั้น2ปรับปรุงและพัฒนาระบบข้อมูลเข้าสารตลาดแหงงานให้ให้สมารถนาใส่ได้ยั่งกขวงและเป็นระบบข้อมูลที่สามารถดัดสมระว่ังความต้องการและการสนองแหงงาน ให้แก่ตลาดแห่งงานส่งเสริมการประกอบอาชีพอิสระการคาดคเนความต้องการในการสร้างกําลังแห่งงานทั้งเป็นจุดใจกลางเสื่อมต่อกับระบบข้อมูลของบรรดาข่ายการและท้องถิ่ในภาคธุรกิจซืบต่อขึ้นทะเบียนแห่งงานโดยหันสู้การนําใส่รหัสของผู้แห่งงานที่เป็นอันเดียวกับภาคส่วนเกี่ยวข้องเป็นต้นเหม็นกระทรวงภายในกระทรวงป้องกันคุมสงบกระทรวงการต่างประเทศและสามารถเสื่อมจอดข้อมูล เพื่อให้สามารถค้มครองแหงงานเคลื่อนใหญ่ได้อย่างมีประสิทธ,ธิผลปรับปรุงกลไกและคลอดประสานงานกับบรรดาค่ายนการที่เกี่ยวข้องนับแต่ส่วนกลางของท้องถิ่พักเศรษฐกิจสังคมให้มีความกุมเกี่ยวสนับสนุนซึ่งกันและกันเพื่อเห็นให้เปงานด้านแหงงานนะครับการจะตั้งปฏิบัติดีขึ้นตัวปัญหาคอนดเซดอร์พรเวลาเม,มื่อแต่และท่านประดมพรเอาเป็นสั่นเขาสร้างร่วมเจ้าขอ อนุญาตอันนะ่ะคุณจริงแล้วบทอันบทเกลี่ยมมากกันยาวเติบเลยข้าพาเจ้าก็ได้สังส่ง <ๆ S 1> งานจะสมบูรณ์ให้เติมเนาะท่า <ๆ S 2> นจะขอเข้าอันน่ะประเด็นตัวนะขอเข้าประเด็นตัวคุ้มครองแห่งงานนอกระบบนี้การการคุ้มครองแห่งงานนอกระบบนี่การพวกเขาก็ได้มีอันน่ะกฎหมายแห่งงานแล้วพวกเขาได้ออกนิติกรรมจำนวนหนึ่งเป็นต้นแม่นอันน่ะกฎหมายว่าโดยความปลอดภัยแห่งสุขภาพแห่งงานกับมีด âm รัฐเนาะออรด âm รัฐจำนวนหนึ่งเป็นตัวแม่น âm รัฐความปลอดภัย âm รัฐการแก้ไขข้อขันย์แห่งงานกับ การคุ้มครองให้งานโคเหอนการจ้จะตั้งปฏิบัติการเคลื่อนไหวของวิงานกดกาก็คือนะคำแนะนําเกี่ยวกับการจะตั้งปฏิบัติให้งานต่าสุดซึ่งนะปัจจุบัน,นี้ประกันสังคมก็ได้มีการขยายตัวกงขวลงมีระบบสมัครใจเกี่ยวกับประกันสังคมเห็นให้สร้างเงินไขให้แก่นะพอให้งานนอกระบบนี่เขาสู้ระบบเนาะแต่ว่าสาหรับาการละมิดนี่พวกเขาก็ได้มีกฎหมายให้งานในการบังคับในการละมิดถ้าว่ามีการละเมิดแบบบดถึกต้องพวกเขาก็มีกลไกว่าจะมีการติเตียนเอาใดยึด อันอันเอื่นว่าหยุดใบทะเบียนธุรกิจขึ้นอะไรมันก็มีการกำหนดแจ้งยันในกฎหมายแห้งานแล้วเนาะแล้วอีกอันหนึ่งอันสุดท้ายอันอีกอันหนึ่งเนาะโบว์อันสุดท้ายก็พันแมนซะอีกอันหนึ่งอันเนาะเกี่ยวกับคือฐานนั่งทูมารีเพิ่นตั้งขึ้นว่าอันอัตราการว่างงานเนาะอัตราการว่างงานนั่นความจริงแล้วกระสุนให้งานของเฮานี่ก็มี กลไกการนนคิดอะไรอัตราการทำงานทุกๆปีแล้วก็เป็นกลไกที่พวกเ้าสามารถวางแผนได้ตามมันวิธีคิดอะไรของพองห้องเอนว่าระบบบริหารแต่ว่าย้อนสภาพโควิดสิบเก้าเป็นผิดปกติผิดปกติเกินเหตุนะเฮตให้อันพวกเ้าก็อิงใส่ข้อมูลที่พวกเ้าเคยเคยเฮตนะให้มันมันเอื้อนวมันสูงเกินขั้นนะนะและและทั้งสูนย์ทิติก็ได้สำรวจตามแบบหลักการพิจารณาทันและพวกเ้าก็ได้ก็ภาพกันมาจะนำใส่ข้อมูลของศูนย์ทิติแห่งสัตว์นะคราบสำหรับอันอีกอันสุดท้ายจะแทนบันไดเหมือนตัวอัน มีหลายท่าน,นยกขึ้นว่าการแก้ไขอันอันนับนโยบายตัวผู้ผู้มีผลงานคุ้มดีตัวระเทศ,ศาสตร์นะ่าเป็นยังมั่นสาบนะว่าบ,าบางแฉงกไ็ได้บอกนะความจริงแลยทั้งเฮาทั้งส่งให้งานพวกเฮาก็ได้สมทบกับกระทรวงการเงินเป็นประจำเนาะโดยยิงใช้ความสมารถของรัฐบาลแลวเพิ่นก็จัดสรรให้งบประมาณจำนวนหนึ่งและพวกเฮาก็จัดสรรให้แต่และแขวงยังเสมอภาพแต่ว่าบางแขวงข้อมูลโบ่มีความชัดเจนบันไดผู้มีความชัดเจนเท่าที่ควรนั่น มันเกิดอาจจะได้น้อยกว่าแข็งอื่นคือได้น้อยน้อยน้อยสองคนนี่ดอกโบได้โบได้น้อยอันพิลึกเนาะซึ่งอนาคตนี่พวกเราก็คยได้น่ะคุณครัวเบื้องว่าในเงินไขที่เศรษฐกิจมันเปินแบบนี้เนี่ยเราจะซื้อต่อให้แบบนี้บอสอ่ะอาจจะให้ให้ให้จำนวนน้อยแต่ให้หลายคนเนาะบอสยุบเปย่างเสร็จแล้วอ่ะให้หลายเท่อเอาบอสเสร็จอันนี้เม็นวิธีที่พ่อจะต้องไดิคึนอนาคตเนาะถ้าว่าเขาซื้อต่อไปแบบนี้มันยังอีกหลายปีมันยังสี่หลายสิบปีมันยังสี่สำเร็จอะนะได้แล้วตองได้เนาะขอบใจลแหละมิจตว่า ให้ท่านหุ้มแพงอินทรจักรสอสเขียนหาถามคำถามหนึ่งซาสันสันยืนกับเสืนทานปนมพรอยู่กับทีเจ้าเฮียนท่านประธานคณะประธานที่นับถือครับจะมีคำถามหนึ่งปัจจุบันนี้บรรทาหงานต่างประเทศอยู่วขตเศรษฐกิจวิเศษสร้างเลี่ยมคำแขวงขวักข้าพเระจานี้มันน้บมือนับเพิมขึ้นไล่เนาะจากวันที่หกตุลานี่ ้อมูลนี่มี4ี่สิบหกพันกว่าคนแล้วมาฮอดวันที่สิบหกนี่มีอยู่แสนสิบพันกว่าคนฉะนั้นนี่ภาคส่วนอยู่หันกับคุมข้องกล้ามจำนวนพ้นรวมกับอะไรดังนั้นนี่ทางกระทรวงแหงงานนี่จะมีทิศทางอะไรใดในการมีทิทางและมาตรการอะไรในการแก้ไขบัญหาดดังกล่าวนั้นช่วยพวกข้าพเเจ้าขอถามคณะก็ขอ,ขอบใจขอบใจเอาเสืตอตกขอบใจสำหรบับคำถานนมเนาะเอ่อ วกับปัญหาเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมค่ำนี้มันก็เป็นปัญหาระดับรัฐบาลรัฐบาลก็ได้มีคณะพิสอบมีการแต่งตั้งคณะพิสอบและตังกระทรวงให้งานก็นได้ประกอบอยู่ในคณะพิสอบนั้นแล้วก็ได้มีการประชุมปรึกษาเรือขั้นทองทิ้นแล้วพวกอเขาก็ได้มีแผนหมายควาว่าเอาพนักงานไปประจำยวนปปเขตพิเศษนะแล้วีดีแวนีพนักงานเขาก็ไปแล้วได้เนาะพนักงานเขาไปประจำย้อนไปเทือททวีทันแล้วมันเพื่อนว่าเพื่อนว่ามีความพร้อมให้พวกเราไปประจำเทือ แล้วเพิ่นให้ขึ้นมาก่อนแล้วพวกเฮาส่งวิทีซองเรียนเขาเจ้าประจําอยู่หั่นแล้วเรียนนี่นะเนาะท่านหละแกมีหลายคะแนนการที่วิ่งห่วมกันอยู่หั่นข้าพเจ้าคิดว่าอันนะหลายอันพวกเฮามีมีแผนวิธีแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนาะคือว่าแน่นอนมันก็สิบ่บ่ง่ายปัญหาแต่ว่าพวกเฮาจะพยายามเจ้าก็ขออนุญาตตัางนาให้แก้กระทรวงแห่งงานสวัสดิการสังคมอีกทีหนึงเขาขอบใจนําผู้แทนที่ยามใดก็เป็นห่วงเป็นแย่เนาะสักถามแล้วครัแนะนําแก้กระทรวงแห่งงานสวัสดิการสังคม ขอให้มน,นตฐา,านสิบตัวซึ่อยู่ในหน่วยงานประกันสุขคมพวกเฮานี่สามารถอน,นาบรรลุตามแผนและขัดหมายที่ได้กำหนดไว้ขอขอบใจหลายๆ